สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์นะ ประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดีกันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของคุณนั้นนะบอกว่า คุณนั้นรู้นะคะว่าคุณ จะจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างไร และรู้ว่าต้องทำอย่างไร คุณต้องการแบบไหนและจะทำแบบไหนเพื่อให้ได้มา ภาพรวมบอกว่าคุณมีคำตอบกับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ชัดเจนมากนะ ซึ่งคุณนั้นจะสามารถดำเนินไปได้อย่างที่คุณต้องการได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณ คำตอบทั้งหมดทั้งมวลที่คุณประสบพบเจอและและรู้ทุกอย่างแล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้ มีบ้างที่คุณจะรู้สึกเบื่อหน่าย เซ็งๆ มีบ้าง มีบ้างนะ ซึ่งไพ่ก็แนะนำว่า คุณกำลังจริงจังมากไปหรือเปล่า คุณกำลังสร้างแรงกดดันให้กับตัวเองมากไปไหม เพราะสีหน้านะคะที่ส่งมาจากหน้าไพ่เหมือนกับคุณไม่ได้เบิกบานเท่าที่ควรเลยนะ หน้าไพ่จึงแนะนำว่าคุณควรจะหาเวลาผ่อนคลายดูบ้าง นะ ชีวิตจะได้ไม่แห้งแล้งจนเกินไป นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะ การงานถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะ น่ารื่นรม ความ ความสามารถของคุณนะคะ ทำให้คุณนั้นได้เป็นที่ยอมรับจากผู้ใหญ่หรือจากเพื่อนร่วมงาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ ทำให้คุณ รู้สึกดีไหม รู้สึกดี แต่คุณเจอผลกระทบจากสิ่งนี้ไหม ก็เจอ เจอด้านไหนความเอ็นดูกึ่งกดดันนั่นเอง คืออธิบายอย่างนี้นะ งานที่คุณได้รับมอบหมายมานั้น ใช่เขาไว้วางใจคุณ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณ เขามองว่าคุณนั้นเป็นคนมีความสามารถถึงได้รับมอบหมายงานนี้มา ให้คุณทำนะคะ แน่นอนงานที่คุณได้รับมาคุณเจอปัญหาไหม เจอ เจออุปสรรคใช่ไหม เจอ แต่อุปสรรคปัญหาที่คุณได้เจอเจอมา คุณไม่สามารถให้คนอื่นจัดการแทนหรือ ต่อเนื่องรับผิดชอบงานจากคุณที่คุณได้ทำไว้ได้เลย ทีนี้ได้แต่คุณกอดเก็บมันไว้ และต้องจัดการเพียงลำพัง มันดูเคว้งเนาะ มันดูเคว้งเคว้งหน่อยนะ นะคะ ทีนี้บทสรุปหน้าไพ่จึงบอกว่างานที่คุณเจอเจอจึงกลายเป็นความเอ็นดูกึ่งกดดันทางการงานนั่นเองนะคะ และในสัปดาห์นี้นะ หน้าไพ่บอกว่ามีนะคะ มีบ้างที่คุณจะต้องคอยสะสาง งานตกค้างงานเก่า แทนคนอื่น คนอื่นทำอะไรไว้ มีปัญหาใช่ไหม คุณอาจจะต้องเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือมาสะสางมาจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ทำการค้าการขายสัปดาห์นี้นะ เหมือนจะเจอคู่แข่งนะคะ นะ แต่ถือว่าฐานลูกค้าคุณยังดีที่ยังมีลูกค้าเก่าๆอยู่บ้าง นะคะ พูดง่ายๆคือการค้าการขายการทำธุรกิจกิจการงานของคุณที่คุณได้รับผิดชอบมานะคะ ที่ทำอยู่นั้นมันต้อง ช่วง ช่วงชิงกันบ้าง ต้องฉกฉวยช่วงชิงกันบ้างนะคะนะ อ่า ต่อมาในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าน่าภาคภูมิใจนะ ที่คุณทุ่มเทไปนะคะ เริ่มเห็นทุกอย่าง เริ่มเห็นผลความสำเร็จมีเค้าลางที่น่ารื่นรมนะคะ ในสัปดาห์นี้สำหรับบางคนนะคะ มีเกณฑ์จะได้ซื้อของใหม่หรือได้ของใหม่นะคะ เรื่องการเงินนะ ส่วนสุขภาพที่ต้องระวังนะคะ อันได้แก่ผิวหนังไขมันการสะสม กระดูกกล้ามเนื้อและก็ความดันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ คนโสดนะ หากคุณอยากมีแฟนอยากมีคนรักนะคะ นางไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องอาศัยตัวช่วย และรวมถึงกล้าที่จะเป็นผู้ให้ และต้องกล้าที่จะเป็นผู้รับ นะคะ เปิดใจกว้างๆนะ เปิดใจกว้างๆ แล้วคุณจะได้เห็นว่างั้นเถอะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ สัปดาห์นี้นะ หน้าไพ่แนะนำว่า ต้องเอื้ออาทรกันและกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะ สำหรับการทำนายดวง รายสัปดาห์นะ ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมกันนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ